มึงรู้ได้ไง ไอ้กูเจอโปไอ้สัตว์กูเจอโป มีคนดักปลาหรือเปล่าไม่รู้ครับไม่รู้มาก่อนเลยว่าจะมีคน
พี่มา พี่ พี่กาย
ว่าไง
พี่มาประมาณสามสิบที่อ่ะ นี่ไม่ได้โกหกองศานะ
อะไรสามสิบตี
เรื่อง คนอ่ะประมาณสามสิบที่อ่ะ
มึงรู้ได้ไง
ผมนับอยู่ ไม่ได้โกหกโมสาด้วย
ไอ้กูเจอโปไอ้สัตว์กูเจอโป กูเจอโปเลยเดียนมันวิ่งทะลุเลยมันวิ่งทะลุไอ้เหี้ยเนี่ยตายหายแล้วเนี่ย กูเจอโปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโปวิ่งทะลุเลยวิ่งทะลุทุกอย่างเลยเมื่อกี้ ฮ่าฮ่า
แล้วเก่งมาดูกู
แสนดีผู้ฆ่าโปอีกแล้วว่ะ แสนดีผู้ฆ่าโปอีกแล้วว่ะเฮ้ยแสนดีผู้ฆ่าโปอีกแล้วนะช็อตนี้นะเฮ้ย แสนดีผู้ฆ่าโปโปโง่โปโดนโง่ดิเอาวิกเตอร์มาชาร์จกูเปิดโคโดสวนเข้าหัวแม่งเลย โปเดินก็โง่โปก็โง่ โปก็โง่ ไอตัวนี้ไอไอตัวนี้โปไม่เป็นงานเท่าไหร่ไอตัวนี้สู้ได้ไอตัวนี้โปแบบเออเออ เอองงงอ่ะ ฉายาบอกเลยฉายาผู้ฆ่าโปนี่ไม่ใช่ได้มาแบบค่าทิปนะค่าโปของจริงนี่แหละ เออ เฮ้ยมีคนฟาร์มมีคนแสดงว่ามีคนฟาร์มวงฟ้าไปแล้วแน่เลยเนี่ย เฮ้ยฟาร์มอะไรกระสุนอยู่นี่หมดเลยเนี่ย เฮ้ยแสดงว่ากูยังมีความหวังที่กูจะตามหาบาเลตได้แสดงว่า แล้วมีคนเอาไปแล้ววะ เฮ้ยทุกคนไหนลองกระจายกำลังกันหาบาเลต <laughs> พี่คิงครับมาใหม่ครับ อ่ะพี่คิงอะไรไม่ใช่คนละคนละคนละดีเจอแล้วบาเลตคู่มาเผื่อกูเจอโปรอีกมึงวิ่งทะลุใช่ไหมได้กูไม่มีปัญหาเดี๋ยวกูยิงให้ทะลุบ้านเลยมึงมา เดี๋ยวกูจะยิงให้ทะลุบ้านเลยมึงไงโปมึงมานี่มาเดี๋ยวมึงต้องเจอกูซะหน่อยไหวโปอ่ะ <laughs> ไอโปนี่มันต้องเจอแบบวิ่งแบบว่าต้องเจอแบบบาเลตเขาเรียกว่ากระสุนตามตามติดกระสุนตามติดบ้านอะไรเงี้ยเอ้ยกระสุนตามติดตัวของมันเลยอ่ะ คือเรียกได้ว่ากำแพงไม่ต้องเข้ากันเลยทีเดียวคือเดี๋ยวจัดให้เลยดีกว่า ผมจำชุดมันได้อยู่มันใส่ชุดแดงๆกัน
ผมตั้งไอ้บอลไม่ติดอ่ะ
ทุบได้ปะเนี่ยเก่ง หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว นี่เราเก็บมาเพื่อโดยการที่จะเราจะฆ่าโปรอย่างเดียวเรามีจุดประสงค์ที่แบบว่าแน่วแน่ชัดเจน คือเป้าหมายของเราค่อนข้างจะชัดเจนเราจะฆ่าโปรเราจะเอามาเพื่อฆ่าโปร เฮ้ยอย่าเอาในโซนมาตรงนี้ขอร้องฮึบเฉยเข้าบ้านก่อน red zone เกิดทุกที่ที่ป้าอยู่ใช่ครับผม red zone มันจะมาทุกที่ที่ผมอยู่อ่ะ คือกูอยู่ตรงไหนมันก็มาตรงนั้นอ่ะเออ เฮ้ย มีคนกำลังจะมาชุบป่ะ เดี๋ยวกูรอเลย เอ้าน้องชายบวกใครวะน่ะ มันดาววะน่ะ เม็ดเดียวเที่ยวสวรรค์ <laughs> เม็ดเดียวเที่ยวสวรรค์เลยจ้ะ <laughs>
ปัง
เฮ้ยนี่กูชุบจนเหรียญกูจะหมดแล้วนะเว้ยเฮ้ย โฟโต้ชิลากาโมโต้ ดาว ดาวก่อนเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยเออดาวก่อน เฮ้ยกูไปบ้านฟาร์มดีกว่านี่ถ้ากูไปบ้านฟาร์มกูได้หมดเลยเนี่ยที่ตึงอะ นี่มาบ้านหลังนี้ดีกว่ากูว่ากูได้เต็มไม่เต็มหน่วย
Nope. Nope. ปัง
ตายที่ตึงตายหมดตี เฮ้ยมันไอเบอร์สามมันดาวกี่รอบแล้ววะเนี่ย โดนไปเม็ดนึงอ่ะ
ปัง ปัง
ฮ่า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  โปก็ไม่ลงฮ่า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  สิบแปดคิว ฮ่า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 